พี่ทำไมถึงไม่จำวัดทีเนี่ยมันสามทุ่มกว่าแล้ว แล้วตอนเช้าเนี่ยเคยตื่นมาสวดมนต์กับเขาไหมฮะ ถามจริงๆเนี่ยพระอาจารย์ปองตื่นมาเนี่ยเคยเคยทำวัดไหมเคยเคยเข้าวัดเข้าโบสถ์ไปสวดมนต์ไปอะไรไหม
พระอาจารย์สโลแกนฮะขอสโลแกนเลยเอาไว้เคลียร์ที่เราเคยพูดกัน
ว่า
ถึงตัวจะห่างไกล
อ๋อ
แต่ว่าใจอยู่ใต้ฐานพระประธานตลอด
คำพูดอาตมา ตัวอาตมากายหยาบอาตมาอาจจะอยู่ห่างพระประธานและโบสถ์แต่ใจอาตมาอยู่ใต้ฐานพระประธานเลยนะ
โอ้ย
ใช่นโยบายเราเลย
แล้วพระอาจารย์หายเป็นโควิดแล้วไปนั่งถอดหน้ากากไม่กลัวเหรอกินหมูกระทะอยู่เหรอครับ
อุ๊ย
อุ้ย
อยากฉันหมูกระทะ
พระอาจารย์ไม่ได้
หลวงพี่หลวงพี่ผมถามหน่อยสิรู้สึกยังไงบ้างเวลาที่คนก็ถามบอกว่าเอ๊ะเป็นพระทำไมถึงมาออกทีวีอย่างเงี้ยแบบว่ามันดูเหมือนกับไม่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 ใช่พระที่เคร่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เคย เคยแล้วพี่หนุ่มเคยตอบไปแล้ว บอกว่าเคยออกเคยออกไมโครเวฟแล้ว
เหรอฮะ
<laughs> มันไม่มันไม่ไหว
ก็ไปกวนเขาส่วนอาตมาตอบเป็นทางการว่าอาตมาเคยจะไปออกช่องฟิตแล้วแต่มันเย็นมากลองแหย่มือเข้าไปสองนาทีมือแข็งเลยอาตมาเลยไปออกช่องสามมาดีแล้วจะได้ให้ธรรมะกันนี่โทรมาแล้วเซอร์ไพรส์ของเราพี่หนุ่มกรรชัย
ครับอาจารย์ครับ
เจริญพรพี่หนุ่มพี่หนุ่ม
ยังไม่จำวัดอีกเหรอครับ
พี่หนุ่ม เปิดเปิดภาพเลยสิ ได้ไหมอ่ะอยู่อยู่ในชุดโป๊ไหมหรือไม่โป๊
อย่างนี้ก็ไม่ไม่มีคนเห็นอยู่นะครับอาจารย์มองไม่เห็นหรอก
นี่โอ้โหมืดมืดเลยมืดเลยมองไม่เห็นหรอกนะแต่ว่าฟังเสียงแล้วกัน
ว่า การใช้
แล้วพระอาจารย์ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยไลฟ์เสร็จแล้วเหรอครับ
เมาส์มอย เมาส์มอยเรื่องพี่หนุ่มกับท่านไพวันอยู่ อืม
นมัสการครับพระอาจารย์ไพวันครับ
อุ้ยทำไมพูดอย่างนี้วันนั้นไม่เห็นมีพระอาจารย์นะเห็นวันนั้นบอกไพวันเลยนะ
พระอาจารย์น่ะเนี่ยพระอาจารย์ต้องชอบสร้างความขัดแย้งความแตกแยกความร้าวฉานคือพระอาจารย์คืออะไรฮะ
ทำไม
พระอาจารย์เคมพระอาจารย์เคมโหนโขนกระแสแต่เช้าพระอาจารย์ยังไม่พอใจเลย เนี่ย
ครับผมแล้วทำไมยังไม่จำวัดกันอีกครับแล้วแล้วไลฟ์เห็นมอนี่จะไลฟ์กันไลฟ์ไปแล้วเหรอฮะ
อ้าว
ไลฟ์แล้วตอนนี้ไลฟ์อยู่ฮะเนี่ยเมื่อกี้เมื่อกี้แสนกว่าแล้วก็น็อกไปแล้วก็เข้ามาใหม่สู่ขิดสู่ขิด
ขอ พี่หนุ่ม ขอขออภัยขออภัย
อ้าวอ๋อนี่นี่ไลฟ์อยู่เหรอฮะ
ไลฟ์อยู่พี่ออกกำลังออกไลฟ์อยู่คนเมื่อกี้แสนกว่าตอนนี้ประมาณหกเจ็ดหมื่น
ไลน์ฮะ
ได้อยู่ นะฮะ
แล้วพระอาจารย์หายเป็นโควิดแล้วไปนั่งถอดหน้ากากไม่กลัวเหรอกินหมูกระทะอยู่เหรอครับ
อุ้ย
อุ้ย
อยากฉันหมูกระทะ
พระอาจารย์ไม่ได้ เนี่ยพระอาจารย์
เป่าเป่าเป่าแอลกอฮอล์ก่อน
พระอาจารย์
เป่าแอลกอฮอล์
พระอาจารย์ไม่เป็นแบบอย่างให้พระรุ่นน้องอ่ะ เนี่ย
มีอะไรอาตมาเคยโทรไปเพื่อให้เคลียร์กันนะตอนนั้นอ่ะตอนนั้นที่ยังแบบปั้นปึ่งกันอยู่เป็นไงปั้นปึงปั้นปึงกันอยู่
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ปั้นปึงเลยอย่าไปอย่าไปเชื่อพระอาจารย์พระอาจารย์ไพวันนะหลวงพี่ไพวัน
เรียกไพวันเลยดีกว่าเรียกไพวันไปเลยเรียกไพวันเหมือนตอนตอนเรียกตอนนั้นเลย
ไม่ได้บอกว่า พระอาจารย์วันเนี้ยวันเนี้ยวันเนี้ย
สภาพ
หมอปลาเขาเขาเขาจะเขาจะต่อยกันแล้ววันเนี้ย
อ๋อ
เออใครใครฮะหมอปลาฝากบอกพี่หนุ่มด้วยว่าฝากพี่หนุ่มไปบอกหมอปลาด้วยว่า ต่อไปนี้ไม่ต้องไลน์มา
อืมทำไม
เพราะว่า คนที่โกนหัวเลียนแบบพระเนี่ย ไม่ควรคุยกับพระอีก
เขาไม่เขาไม่ได้โกนหัวเลียนแบบพระ
ก็จะมาคือจะมาเรียนแบบพระไม่ได้นะฝากถึงพี่หมอปลาด้วยนะไปต่อผมก่อนแล้วค่อยมาคุยกันนะ
ตอนนั้นตอนนั้นงอนกันยังไงที่ว่าเขารับปากแล้วอ่ะเขาก็ยังไปใครอยู่ข้างหลังเนี่ยใครอยู่ข้างหลัง
ไม่มีฮะ
เอามายูไม่ใช่เหรอ
แต่ลูกลูกสาว
อ๋อรูปรูป
กุมารทองลูกอายุ
รูปภาพนิ่งลูกลูกสาว ตอนนั้นรู้สึกยังไงที่เขาบอกว่าเขาจะกลับวัดมาสอนหนังสือ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง
แล้วเขาก็ไปรายการอื่นเนี่ยพี่หนุ่มรู้สึกยังไง
อันนั้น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 หลวงพี่น้ำฝนหรือเปล่าฮะ
อี
อืม
ท่านไพวันด้วยไพวันเนี่ยแหละไม่ใช่ท่านไพวันไพวันเนี่ย
คือ คือ คือสรุปคือจะเอาให้ได้หรืออะไรฮะ คือคือดีใจที่ว่าจะให้เขาทะเลาะกันหรือว่าอะไร
พระอาจารย์ครับพระอาจารย์ไพวันครับวันนี้มีมีพระรูปหนึ่งมาถามผมว่าบอกผมเอ่อใครน่ารักกว่ากัน
อ่า
ใครใครดีกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มีพระรูปหนึ่งมาถามเนี่ยจริงๆแล้วถามแบบนั้นคือเป็นเป็นพระถามอย่างนั้นได้ด้วยเหรอครับ
มันไม่เหมาะสมพี่หนุ่มการถามแบบนั้นน่ะมันจะไปขิงคนอื่นในในไม่ได้ มันไม่เหมาะมันไม่ใช่สมณสารูป
แล้วแล้วพี่หนุ่มตอบว่าไงพี่หนุ่มตอบว่าไงพี่หนุ่มตอบว่ายังไง
ก็ตอบพระมหาไพวันสิครับ
เอ้า แล้วตอนนั้นท่านคุณยังเรียกว่าไพวันอยู่เลยนะ เนี่ยแล้วแล้วคนที่เคลียร์คือคนนี้นะอยู่ในโบสถ์
ไม่พระ
วิดีโอคอลหาอย่างนี้แหละ
อาจารย์ คือพูดตรงนะขออนุญาตพูดตรงคือ
ได้คุยกัน ครับ
ตอนนี้ผมไม่มีปัญหาอะไรกับโยมพี่หนุ่มละ
อ่า
ผมมีปัญหากับพระอาจารย์แล้ว คือพระอาจารย์คือพระอาจารย์จะแล้วไหม พระอาจารย์ คือพระอาจารย์จะแล้วไหม
เอาเดี๋ยวรบกวนพี่แล้ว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 ก็ได้แล้วก็ได้ตอนนี้ตอนนี้คือรักกันมากเอาตอนนี้
โอเค
ถามอีกเหมือนเดิมณตอนเนี้ยถ้าต้องเลือกระหว่างพระมหาสมปองกับลุงน้องไพวันเนี่ย เชียร์ใครเลือกใครเลือกได้คนเดียวห้ามแบบทั้งคู่รักทั้งคู่เท่ากันไม่ต้อง
ก็เชียร์พระไพวันสิฮะ
สภาพน้องคือจะขิงคนอื่น
พี่เข้าใจคำว่าตกต่ำคืออะไรนะพี่เข้าใจคำว่าเวลาคนไม่เอาพี่เอาไม้พี่ไปไหน เออว่าแต่ทำไมยื่นไม้ให้เรา
จะติดให้ครับอาจารย์จะติดเอาติดให้เอาติด
ติดให้สิติดให้สิ เออแต่ตอนตัวนี้รักกันแล้วเนาะจริงใจไหมที่บอกว่าท่านไพวันน่ารักจริงใจไหมเอาถามตรงๆอุ้ยอุ้ย
จริงๆครับ ผมไม่ได้มีอะไรติดใจกับพระไพวันเลยนะ
อ่า
ขออุ้ยขออุ้ยนะ
ปองจริงๆ
เออ
แกก็มาออกแล้วกันผมก็ไม่ได้มีติดใจมีแต่มีแต่ของพี่เนี่ยแหละคือน่าจะสึกไปขายน้ำปั่น
ทำไมอ่ะ
ไปขายพวกบดอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ขยี้แล้วกัน
ที่วัดไส้ทองมีเมนไหมฮะ
ทำไมอ่ะ นี่
ไปขายอยู่แถวหน้าเมน
โอ้ปั่นเก่งบดเก่ง มีเครื่องซักผ้าแต่ขยี้เก่ง
โอ้ย
บอกบอกบอก <coughs> จ๋า
หลวง ทำไมถึงไม่จำวัดทุกทีเนี่ยมันสามทุ่มกว่าแล้ว แล้วตอนเช้าเนี่ยเคยตื่นมาสวดมนต์หรือเปล่าไหมฮะ ถามจริงๆเนี่ยพระอาจารย์สมปองตื่นมาเนี่ยเคยเคยทำวัดไหมเคยเคยเข้าวัดเข้าโบสถ์ไปสวดมนต์ไปอะไรไหม
พระอาจารย์สโลแกนฮะขอสโลแกนเลยเอาไว้เคลียร์ที่เราเคยพูดกัน
ว่า
ถึงตัวจะห่างไกล
อ๋อ
แต่ว่าใจอยู่ใต้ฐานพระประธานตลอด
คำพูดอาตมา ตัวอาตมากายหยาบอาตมาอาจจะอยู่ห่างพระประธานและโบสถ์แต่ใจอาตมาอยู่ใต้ฐานพระประธานเลยนะ
โอ้ย
ใช่นโยบายเราเลยก็มีสวดมนต์ก่อนนอนมีอะไรต่างๆเหมือนกันพี่นม
ครับ
ฝากบอกอะไรแฟนเพจพระมหาสมปองตาลปุตโตและเพจเล็กๆพระมหาไพรันวรวโน ที่เขาฟังอยู่ตอนนี้ซะหน่อย
ที่อยู่วัดเดียวกันอยู่วัดเดียวกันใช่ไหม
อยู่วัดเดียวกันอยู่วัดเดียวกัน มีอะไรบอกซะหน่อย
ครับ ก็ไม่ไม่มีอะไรครับผมก็ รักทั้งคู่นะครับแล้วก็เคารพทั้งคู่
เออมา
นะครับเคารพทั้งสองทั้งทั้งสองท่านเลยนะครับแล้วก็ กราบนะครับก็คือ ขอบคุณที่ที่ที่โทรมาหานะครับ ครับผม
จ้า
ก็ ครับผมกราบกราบ เขาเรียกนิมนต์ใช่ไหมหรือนมัสการหรือ
กราบนมัสการ
นมัสการ
นี่คุณอยู่กับพระเยอะมากนะคุณนิมนต์พระบ่อยมากจนคุณไม่รู้ศัพท์พระได้ยังไงอ่ะ
เอาจริงๆนะผมอ่ะผมมันเป็นคนไลฟ์หรือไอ้พูดอย่างนี้ผมทำไม่ค่อยเป็น
อืม ได้อยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ก็ดูอยู่ใช้ได้อยู่
เออ เออผมผมไลฟ์ไม่เป็นผมทำอย่างนี้ไม่ค่อยเป็นผมไม่ค่อยได้ผมผมทำไม่ค่อยเป็นนะพระอาจารย์
อ่าอาตมาก็คิดอย่างนี้แหละแต่วันนี้อาตมาจะเริ่มนะอาตมาจะเริ่มแล้วแต่ทีมงานให้ให้กำลังใจทันทีเลยไม่น่าจะสู้เขาได้นะ มีโยมมาคอมเมนต์เมื่อวานในเพจในเพจท่านเทวันคิดถึงมหาสมปองเอาแล้วมีคนคิดถึงเราไม่ได้ดูท่านนานแล้ว อ้าว
เออ
แสดงว่าไม่ได้สนใจเรานานแล้วคิดถึงท่านสมปอง แต่ไม่ได้ดูท่านนานแล้ว โอเค
ไม่แล้ว แล้ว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 พระมหาสมปองไม่ไม่ลองหาวิกมาใส่เหมือนที่หลายคนไปถามถามพระไพวัน
ทำไมเรื่องวิกอะไรวิกอะไร
ไม่ใช่ไม่เราตกลงกันตั้งแต่ก่อนเข้าไลฟ์สดแล้วว่าที่เราจำเป็นจะไม่ต้องมีวิก
ว่า เออ
เพราะเราจะไม่กระชากผมกัน
อ๋อเจ๊กระชากผมอะไรนะโอเคพี่หนุ่มขอบคุณมาก
นะครับนมัสการผมว่าจำวัดได้แล้วทั้งคู่ทั้งทั้งสองทั้งสองรูปอ่ะ
เจริญพร นะ มันเข้าช้าอีกแป๊บนึง นิดนึงหน้านิดนึงหน้าต่อเวลานิดนึงเดี๋ยวต่อรายการได้เลยนะทีมงานต่อเวลาได้ไหมติดต่อได้ไหมต่อได้นะได้นะ
ผมว่าที่ถ้าเที่ยงคืนน่าจะออกไปรดน้ำมันพรายแถวๆวัดแล้วล่ะ
ต่อเวลาได้นะทีมงานนะนึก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 ถึงภาพพี่หนุ่มไงอ่าโอ้มันไม่ไหวจริงๆแล้วเดี๋ยวไปเจอกันในโหนกระแสออนไลน์ต่อเลยแล้วกันนะสามนาทีสามนาที โอเค
นมัสการนะครับ
เจริญพร
ไปนอนแล้วนะครับ
เจริญพรไปนอนนะนะลานะลานะ
โอ้นี่ถึงขั้นแบบต้องมีตากล้องตากล้องมาถ่ายเลย
มีสิเขาเตรียมกันเต็มที่ มีสิ
ไม่แล้วนี่ตรวจโควิดกันหรือยังครับไปนั่งอย่างเงี้ย
ตรวจเรียบร้อยก็ช่องสามนั่นแหละ
หลวงพี่หลวงพี่ผมถามหน่อยสิรู้สึกยังไงบ้างเวลาที่คนก็ถามบอกว่าเอ๊ะเป็นพระทำไมถึงมาออกทีวีอย่างเงี้ยแบบว่ามันดูเหมือนกับไม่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 ใช่พระที่เคร่งหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เคย เคยแล้วพี่หนุ่มเคยตอบไปแล้ว บอกว่าเคยออกเคยออกไมโครเวฟแล้ว
เหรอฮะ
<laughs> มันไม่มันไม่ไหว
ก็ไปกวนเขา ตอบดีๆ
ไม่อยากรู้จริงๆเพราะว่าบางบางคนก็พูดจริงๆนะ
อืม
พี่หนุ่มคือเรามองว่าการเผยแผ่ธรรมอ่ะถ้าไม่ให้ไปพูดในทีวีได้ไปให้ไปพูดที่ไหนเอาถามก่อน
อืม
คือคนดูทีวีแล้วไม่ให้เราไปออกรายการทีวีเพื่อจะคุยธรรมะกับคนให้ไปคุยกับใคร
อืม
ให้ไปออกอะไร ถามก่อนไม่ให้ออกทีวีได้ให้ไปออกอะไรไปคุยผ่านอะไร
ให้อยู่บนศาลา
แล้วใครมาฟังสภาพเทศวันพระมีแม่ชีอยู่สองคน
ใช่จะบ้าตายจะบ้าตายรายวันนี่พี่ท่องมาพี่ท่องมาส่วนอาตมาตอบเป็นทางการว่า อาตมาเคยจะไปออกช่องฟิตแล้วแต่มันเย็นมากลองแหย่มือเข้าไปสองนาทีมือแข็งเลยอาตมาเลยไปออกช่องสามมาดีแล้วจะได้ให้ธรรมะกันแล้ว
โอ้ยตาย
หลังๆนี่พี่หนุ่มไม่อยู่นะ
นะฮะ
หนึ่ง ไม่รู้อาจจะโฆษณาไม่ค่อยเข้า
หลวงพี่
สอง
อาจารย์
ฝีมือใช้ได้แล้วมั่นใจเลยทิ้งให้เราเลยนี่จริงๆเหตุผลที่ไม่อยู่ในโหนกระแสแต่เช้าเพราะอะไรฮะ
รู้ครับเพราะงานอื่นมันเยอะ
ดีกว่าเขาให้เยอะกว่า
งานอื่นดีกว่า
ไปเยอะกว่า
เอองานอื่นดีกว่าแล้วก็บางทีเนี่ยก็ต้องไปอังกฤษไปดูดูว่าจะไปเป็นอะไรนะประธานสโมสร
อืม
ฟุตบอลอย่างนี้
เดี๋ยวปูที่ปรึกษาเขาอย่างนี้
อ่า พอพอมีคิวโหนกระแสแต่เช้ามาปุ๊บ รับปากเรียบร้อยเดี๋ยวจะมาละ
อืม
อยู่ดีๆให้โยมลูกน้องโทรมาบอกอ๋อพอดีไม่ว่างมีอีกที่นึงเขาให้เงินมากกว่าเขาไปอีกที่
คือโยมพูดแบบซีเรียสนะ เจ้าพ่อแห่งการเทคือพระมหาสมปอง
ฮะ
จริงๆนะตอนนั้นตอนนั้นงานพี่เยอะแล้วพี่เทียบแล้วที่อื่นเขาให้เยอะกว่าจริงๆแต่ตั้งแต่โควิดมา โหนกระแสแต่เช้าเคยที่พึ่ง ก็พออยู่ได้ขอบคุณจริงๆขอบคุณพี่โหน่งขอบคุณมากๆพี่พักผ่อนเหมือนเหมือนอยากจะพูดต่อเหมือนกำลังสนุกกับเราอ่ะมันกำลังสนุกกับเรา เจอกันนะพี่นะเจอกันทุกสุขนะพี่นะ
ครับ
ถึงจะอะไรยังไงแต่ขอให้มีอาตมาไว้เถอะ
ครับ
ถึงว่าสงสารพระตาดำ
ไม่แต่ จริงๆนะผมผมผมจะนิมนต์ทั้งสองท่านไปไปทำรายการด้วยกันเลยนะ
ๆโอ้ได้ไหมได้ไหมเอาคุยตรงนี้เลยได้ไหมไปทำกับพี่ได้ไหม มีความสามารถไหม
เฮ้ยพระอาจารย์ คือเมื่อกี้คือถามตัวเองเหรอฮะ
ผมถามว่าจะสั่นเขาไหม ได้ไหมได้ไหมตอบพี่หนุ่มตรงนี้เลย
ได้สิพระอาจารย์
ได้เลยพี่
ยินดีอยู่แล้ว
นี่เลย
ได้ครับถือว่าเผยแพร่ธรรมนะครับ
ระวังที่อื่นเขาฉกก่อนนะมาเตือนนะคนที่รับปากแล้วก็ยังไปเนี่ย คุณมีประสบการณ์แล้วนะ
ใช่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ได้นะครับพระ
ถ้าไม่วางผมจะยิงแล้วนะ
พระมหาไพรวัลย์ รับปากแล้วนะ
ฟัง รับปากแล้วนะ
รับปากฮะรับปากฮะ
โอเคครับ
เราจะทำไหมเราจะทำไหม
นมัสการครับ
รับปากเท่ากับ
รับปากเท่ากับ
รับปากรับปากเท่ากับก็ยังทำอยู่
โอเคเจอกัน
โอเคครับนมัสการครับสวัสดีครับ
เจริญพรโยมพี่เจริญพรขอให้มีความสุขเจริญพรเจริญเจริญพร
เจริญพรเจริญพร เจริญพร
ครับ
โอ้โหน่ารักมาก หนุ่มกรรชัยเป็นคนน่ารักจริงๆตอนแรกงอนแกจริงๆที่แกให้ไล่กลับอ่ะ <laughs> ไม่มาเจอด้วยให้ลูกน้องไล่กลับนั่งแท็กซี่แบบ เฮ้ยก็
ผมก็โดนเหมือนกันพระอาจารย์
ในใจก็น่าจะถามข่าวๆกูบ้างนะมีค่ารถไหมอะไรไหมอะไรในใจนะในใจนะต้องขออภัยวันนี้อาจจะมีคำอะไรที่มันเป็นความรู้สึกเยอะหน่อยแต่ว่าจริงๆเป็นคนน่ารัก
เออ